และนี่ก็เป็นอีกหม่องหนึงเนาะจ้าที่สาวเคยพาพี่ๆน้องๆมาเบิ่งเนาะ ต้นแอปเปิลเห็นบ่ หน่วยมันก็ยังเต็มคือเก่านะจ้ะ แต่หม่องนี้บ่ทันมีคนเก็บทำความสะอาด หน่วยมันก็เลย ยังกองอยู่นำพื้นอยู่คือเก่านะจ้ะ ส่วนแอปเปิล แอปเปิลเป็นแอปเปิลเขียวๆ ก็ยังห้อยอยู่เนาะจ้ะยังห้อยเต็มต้นอยู่ เห็นบ่ บ่มีคนมาเก็บก็บ่รู้คือกันมันหลายโพดละมั้ง เลยบ่มีคนกินเนาะจ้ะ เนี่ย ที่เคยมาถ่ายคลิปให้พี่ๆน้องๆเบิ่งเนาะจ้ะตอนนั้นหน่วยมันยังน้อยอยู่ ตอนนี้หน่วยมันใหญ่แล้วจ้ะ มันก็หล่นเต็มดินบ่มีคนเก็บ บ่มีคนกินนะจ้ะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นหน่วยสีแดงๆนะจ้ะเห็นบ่ หน่วยแดงๆแบบนี้หวานๆ ขนาดเป็นแอปเปิลฟรียังบ่มีคนมาเก็บอยู่เนาะ เนี่ย เอาหลุดซะงั้น อันนี้ก็คือเป็นแบบธรรมชาติเนาะจ้ะเขาบ่ได้ฉีดยา เนี่ย เอ้าร่วง หน่วยมันสีแดงๆ หน่วยแดงๆแข็งๆเนาะจ้ะมันก็สีเปรี้ยวๆหวานๆ คนไทย <laughs> คนไทยสิเก็บหน่วยแบบนี้ไปดอง เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนนะจ๊ะจังค่อยเก็บ เต็มต้นเลยจ้ะบ่ว่าแต่ต้นใดเห็นบ่ น่ะ ต้นนั้นก็เต็ม ยาวไปพุ่นจ้ะ อันนั้นเป็นถนนหลวงเนาะ ตรงนี้ก็เป็นข้างถนน เป็นถนนหลวง เป็นพื้นที่หลวงหมดจ้ะ เพราะว่าเขาเป็นพื้นที่ให้เช่าเนาะ แต่ว่าตรงนี้นี่เป็นของหลวงเลย หน่วยน้อยๆ มีหน่วยจิ๋วจิ๋วนะคะ ต้นนี้หน่วยแดงแดงแดงเข้มเลย เนี่ย หน่วยแดงเข้ม แบบแดงเลือดหมูเลยเนาะจ้ะ เอาร่วงซะงั้นนะ อันนี้ก็คือต้นแอปเปิลข้างถนนจริงๆเนาะจ้ะ เป็นของหลวง เสียงก็สิดังแน่เพราะว่ารถแล่นไปแล่นมาเนาะ หน่วยแดงเข้มเลย หอมหอมพันธุ์นี่ เบิ่งในดินพี่น้อง เบิ่งในพื้นที่มันหล่นเนาะ เห็นบ่ อากาศช่วงเมื่อกี้ก็เทิงฮ้อนเทิงลมแฮงเนาะจ้ะ ถ้าแล้งๆมันก็สิหล่นเห็นบ่นี่ หล่นเต็มดินเต็มพื้นเลยเห็นไหม เนี่ย พุ่นเต็มเลยบ่มีคนมาเก็บตาเสียดายเนาะ แอปเปิลมันก็สุกแล้วเนาะจ้ะ อันนี้ต้นมัน เนี่ยเป็นสุกสีแดง สีแดงเข้มเลยพันธุ์นี่ แล้วก็หอมหอมจ้ะ ลองเก็บหน่วยนี่มากินเบิ่ง เนี่ย สีมันแดงเข้มเลย เดี๋ยวสิลองเก็บหน่วยนี่มากินเบิ่งเนาะ หอมหอมใต้ต้นเขานะ อันนี้อีกพันธุ์หนึ่ง เนื้อมันสิเป็นอีกแบบหนึ่ง แซ่บคือกันจ้ะ สีแดงๆเนาะ บ่มีคนเก็บ <laughs> คนปั่นจักรยานผ่านเมื่อกี้ เขาก็ยิ้มให้เนาะ <laughs> เขาเห็นถ่ายวิดีโอเขายิ้มให้ ก็สิตั้งแต่ตรงนี้เนาะจ้ะ ตรงนี้ไล่ไปเรื่อยๆ ไล่ไปตัวเรื่อยๆ นี่ ต้นแอปเปิลทั้งนั้นเลยจ้ะ ยาวไปอีกเด้ บ่แม่นบ่สุดแค่นี้ ยาวไปฮอดอีกหมู่บ้านหนึ่งเลยจ้ะ มันเป็นทางระหว่างหมู่บ้านเนาะ อันนี้ถนนเชื่อมจากหมู่บ้านที่สาวอยู่ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะจ้ะ อันนี้ทางจักรยานเนาะ ก็สิเป็นแอปเปิลหลวงที่อยู่ข้างทาง ไผอยากกิน ไผอยากเก็บก็เก็บได้เนาะจ้ะ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งเนาะจ้ะ ที่อยู่ข้างทางเนาะ หน่วยดกเต็มเลยจ้ะ เห็นบ่ จนถึงข้างบน เสียดายว่ากล้องมันบ่ชัดเนาะ มันย้อนแสง เดี๋ยวสิลองซูมให้เบิ่งเนาะจ้ะ เนาะ หน่วยเต็มต้นอยู่เลย แอปเปิลเต็มต้นเลยนะจ๊ะ อยู่ข้างถนนเสียงก็เลยสิดังเนาะจ้ะ บ่มีคนมาเก็บ เห็นบ่ เนี่ย หน่วยเต็มเลย บ่มีคนมาเก็บ อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ ต้นนี้ก็หน่วยเต็มคือกันจ้ะ แต่ต้นนี้มันต้นใหญ่เนาะจ้ะ คนเก็บบ่ถึง หน่วยเต็มต้นเลย และนี่ก็เป็นแอปเปิลทั้งหมดที่สาวเก็บมาเนาะจ้ะ ก็สิมีทั้งหน่วยใหญ่ๆ แล้วก็หน่วยน้อยๆ เนาะ ก็สิเก็บมาสองสามแบบเนาะจ้ะ เอามาลองซิมเบิ่ง หน่วยใหญ่พวกนี้เนาะ ก็หวานๆ เปรี้ยวๆ เนาะจ้ะ หอมพร้อม ส่วนหน่วยน้อยๆ เขียวๆ พวกนี้ก็สิเอามาดองเนาะจ้ะ สิเอามาเฮ็ดแอปเปิลดองเนาะ ฝรั่งเขาบ่กินเนาะจ้ะเขาสิบ่เก็บหน่วยน้อยๆอ่อนๆเขาสิกินหน่วยแก่หน่วยที่มันสุกแล้วเนาะ ผู้ใดมักเปรี้ยวมันก็สิมีพันธุ์เปรี้ยวแข็งๆเปรี้ยวๆเนาะจ้ะ หรือพันธุ์หวานๆกรอบๆหรือหวานๆนุ่มๆหอมๆก็มีจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปแค่นี้เนาะค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเนาะจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ